ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคสมัยของความเจริญรุ่งเรืองของชาวสยาม มีชาวต่างประเทศเข้ามาตั้งห้างร้าน ขายสินค้าในเมืองบางกอกมากมาย ห้างฮันส์ไกเยอร์ เป็นร้านจำหน่ายอัญมณี ได้ใกล้ชิดเจ้านายพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆ และนายห้างฮันส์ไกเยอร์ ได้ผูกสมัครรักใคร่กับสาวชื่อเจียน ซึ่งเป็นข้าพระบาท พำนักอยู่ณวังสวนสุนันทาและเมื่อมีบุตรีคนแรก จึงได้นำขึ้นถวายตัวกับสมเด็จพระพันปีหลวง ซึ่งท่านได้พระราชทานนามเด็กผู้หญิงผู้นี้ว่า พูนทรัพย์ และได้พระราชทานให้สมเด็จเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ทรงรับไปอุปถัมภ์จนได้เข้าศึกษาเป็นนิสิตและเป็นบัณฑิตคณะอักษรศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรุ่นแรก จากนั้นท่านได้ศึกษาต่อระดับมหาบัณฑิตณมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย สหรัฐอเมริกา ทางด้านจิตวิทยาการศึกษา ในครอบครัวที่อบอุ่นของมหาเสวกโท พระยานามราช หรือหม่อมราชวงศ์จำนงนพวงศ์ และคุณหญิงผู้ มหานามราช ได้ให้กำเนิดบุตรชายที่ท่าทางองอาจ ผึ่งผายฉลาดเฉลียว ซึ่งต่อมาได้เจริญวัยเป็นเอกบุรุษที่สามารถเป็นปราชญ์แห่งสยามประเทศ และเป็นพระอาจารย์ ถวายพระอักษรเจ้านายในบรมราชจักรีวงศ์ ท่านคือ ศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุนพวงศ์ ในวัยแห่งการศึกษา ท่านได้เรียนในระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนเทพศิรินทร์ และเข้าศึกษาในอักษรศาสตร์บัณฑิตรุ่นแรก ของคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาท่านได้สอบชิงทุนกพไปศึกษาต่อในระดับมหาบัณฑิต ทางด้านภาษาโบราณตะวันออก ณ มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ประเทศอังกฤษ และยังเข้าศึกษาต่อในระดับมหาบัณฑิต ทางภาษาศาสตร์ ณ โคลัมเบียยูนิเวอร์ซิตี้ สหรัฐอเมริกา ท่านทั้งสองได้พบกันที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และได้พบกันอีกครั้งที่ต่างแดน ณ สหรัฐอเมริกา ขณะที่โลกทั้งโลกร้อนระอุด้วยภัยของสงครามโลกครั้งที่สอง ขบวนการเสรีไทยของชาวไทยผู้รักชาติจึงได้เกิดขึ้น ท่านทั้งสองได้สละโอกาสการศึกษา สละแม้ชีวิต เข้าร่วมเป็นสมาชิกขบวนการเสรีไทย ท่านจิรายุได้สมัครเป็นเสรีไทยสายอังกฤษ เป็นนายทหารทำหน้าที่ด้านวิทยุกระจายเสียง และถูกส่งตัวเสี่ยงภัย มาประจำการในพื้นที่แถบอินเดีย ศรีลังกา และสิงคโปร์ สำหรับท่านผู้หญิงได้ช่วยงานขบวนการเสรีไทย ในงานวิทยุกระจายเสียงที่ซานฟรานซิสโก ด้านการข่าวและข้อมูล เมื่อสิ้นสงคราม สิ้นภารกิจเพื่อชาติที่หนักหน่วงแล้ว ท่านทั้งสองได้กลับมายังประเทศไทย ได้เข้าทำงานในสถาบันที่ท่านได้พบกัน คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากความเป็นเพื่อนที่รู้ใจ ระฆังแห่งความรักของท่านทั้งสอง ได้ก้องกังวานขึ้น พณท่านศาสตราจารย์สุกิจนิมมานเหมิน ได้อวยพรให้คู่บ่าวสาว มีความหมายลึกซึ้ง เป็นที่ประทับใจในครั้งนั้นว่า ขอให้อาจารย์จิรายุพูนทรัพย์ และขอให้อาจารย์พูนทรัพย์จิรายุ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ความในแห่งนามของท่านทั้งสอง ได้ผนวกผนึกกัน มีความหมายในการดำรงชีวิตคู่ของท่านทั้งสอง สืบมาจนทุกวันนี้ ตราบนานเท่านาน สิ่งที่ท่านยึดมั่นร่วมกันตลอดมา คือความเคารพนับถือซึ่งกันและกันเป็นสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับความสัมพันธ์อันดี ท่านได้ครองชีวิตคู่ที่ยั่งยืนตลอดมา ท่านทั้งสองได้ร่วมกันคิด ร่วมกันทำในหลายสิ่ง ซึ่งเป็นประโยชน์อเนกประการ ให้กับประเทศชาติและส่วนรวม เช่น ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ ได้ก่อตั้งคณะ Karusart Chula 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 และศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุนพวงศ์ก็ได้รับความไว้วางใจเป็นคณบดีคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในโอกาสต่อมา สองท่าน สองคณบดี สองคณะ แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยเหตุที่งานเพื่อความสถาพรของประเทศในด้านต่างๆ ที่ท่านทั้งสองได้ร่วมคิด ร่วมทำ เป็นอเนกประการ จนเป็นที่ยอมรับของชนทุกชั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงไว้วางพระราชหฤทัย โดยมีพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุนพวงศ์ ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และองคมนตรี ตามลำดับมาจนปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นปีที่ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ ได้เกษียณอายุราชการ เหล่าบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ทั้งปัจจุบันและอดีต ได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตา โดยได้ดำเนินการให้จิตรกรผู้สามารถ เขียนภาพเหมือนท่าน ด้วยสีน้ำมันขนาดใหญ่งดงามยิ่ง และท่านได้มอบให้คณะ Karusart Chula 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 มหาวิทยาลัย แม่พระก็บอกปาน มณท่านที่จำนง การุณยธรรมรง สงเคราะห์ศิษย์ด้วยวิชา ที่ร้อนก็ผ่อนเย็น ที่ทุกข์เข็นก็สางซา ที่หิวกระหายมา ก็จะค่อยบรรเทาลง ด้วยความสามารถและด้วยความเป็นปราชญ์ที่รอบรู้ด้านภาษา ศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุ ได้เป็นพระอาจารย์ ถวายพระอักษรในวิชาบาลีและสันสกฤต สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งตั้งแต่ยังทรงศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษา และในคณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในกาลต่อมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก และต่อมาท่านได้รับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นราชบัณฑิต สำนักศิลปกรรม ประเภทวรรณศิลป์ และกรรมการของราชบัณฑิตยสถาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมา ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิง ได้ให้ทุนท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยา สำหรับคณะ Karusart ศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุ ท่านได้รับความไว้วางใจจากเหล่านิสิตเก่าชาวจุฬาให้ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนิสิตเก่าคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นท่านแรก และนอกจากนั้นท่านยังได้รับเลือกตั้งจากคณาจารย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นนายกสโมสรอาจารย์คนที่สิบ ท่านผู้หญิงได้จัดตั้งกองทุนเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์เพื่อรำลึกถึงพระคุณเจ้านายพระองค์นั้นโดยเริ่มต้นจากเงินทุนหนึ่งล้านบาทแต่ปัจจุบันกองทุนนี้ได้เติบโตขึ้นโดยมีเงินต้นเพิ่มขึ้นถึงสามล้านบาท เพื่อใช้ในการส่งเสริมงานด้านการศึกษาของคณะ Karusart ด้วยความเป็นปราชญ์ของปราชญ์ศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุนพวงศ์ได้รับพระราชทานปริญญาอักษรศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทางด้านภาษาไทยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ก็ได้รับพระราชทานปริญญา Karusart ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเฉกเช่นกัน ด้วยผลงานที่มุ่งประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งด้วยจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเสียสละอย่างต่อเนื่องตลอดมาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ประกาศสดุดีปูชนียาจารย์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นท่านแรกให้กับ ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยาเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสาม และเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้ประกาศสดุดีให้ ศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุนพวงศ์เป็นปูชนียาจารย์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกเช่นกัน ทั้งสองท่านได้รับการยกย่องสดุดีเป็นปูชนียาจารย์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นปูชนีชนที่ควรแก่การเป็นแบบอย่างต่อไป นอกจากนั้นท่านทั้งสองยังได้รับเกียรติคุณจากหน่วยงานอื่นๆอีกมากมาย กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศยกย่องบุคคลที่ทำประโยชน์แก่การศึกษาของชาติอย่างสูงยิ่งจำนวนเจ็ดท่านเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และท่านหนึ่งนั้นคือศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์นพวงศ์ณอยุธยาและต่อมาท่านยังได้รับการยกย่องเป็นบุคคลดีเด่นในหนึ่งศตวรรษการฝึกหัดครูไทย พณท่านองคมนตรีหม่อมหลวงจิรายุนพวงศ์ได้รับพระราชทานพระเกี้ยวทองคำ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด ต่อมาท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ได้เป็นประธานกรรมการโครงการรณรงค์เพื่อภาษาไทยต่อเนื่องกันมาหลายปีและต่อมาโครงการนี้ได้รับยกย่องให้เป็นโครงการดีเด่นของชาติโดยรัฐบาลในสมัยนั้นได้ประกาศให้มีวันภาษาไทยขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และได้ยึดถือเอาวันนี้เป็นวันภาษาไทยในทุกๆปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระกรุณาธิคุณต่อท่านทั้งสองอย่างล้นเหลือดังที่ได้พระราชทานอำนวยพรแก่พณท่านองคมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินไปที่บ้านท่านพร้อมทั้งอัญเชิญพรพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงพิมพ์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นอักษรเทวนาครีและเป็นภาษาบาลีมีความเป็นภาษาไทยดังนี้ พรนี้อันข้าพเจ้าภูมิพลมหาราชให้แล้วแก่อาจารย์จิรายุนพวงศ์ว่าจงเป็นผู้มีอายุยืนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จากพรพระราชทานครั้งนี้ทำให้ท่านทั้งสองสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และเป็นกำลังใจอย่างสำคัญที่จะได้สนองพระเดชพระคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่ และได้ผ่านพ้นโรคภัยต่างๆมาได้ด้วยพรพระราชทานโดยแท้ เมื่อครั้งท่านองคมนตรีเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานแจกันดอกไม้เยี่ยมไข้ นอกจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ทรงพระกรุณาเสด็จมาเยี่ยมไข้พณท่านองคมนตรีที่โรงพยาบาลอีกด้วย ยังความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณให้กับท่านทั้งสองเป็นล้นพ้น แม้ท่านทั้งสองได้ผ่านพ้นวัยที่เกษียณอายุราชการมาแล้วแต่อายุที่สูงวัยขึ้นมิอาจจะหยุดยั้งปณิธานที่ท่านทั้งสองมีร่วมกันที่จะอยู่คู่เคียงกันบำเพ็ญประโยชน์ต่อประเทศชาติและสังคมส่วนรวม พณท่านองคมนตรีศาสตราจารย์หม่อมหลวงจิรายุเป็นผู้บุกเบิกและมีบทบาทในการพัฒนาการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยภาษาตะวันออกและวิชาภาษาศาสตร์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติท่านได้ก่อตั้งมูลนิธิหม่อมหลวงจิรายุ เพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมภาษาไทยและได้สนับสนุนส่งเสริมให้ศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์ได้ก่อตั้งสถาปนาสโมสรซอนต้าและมูลนิธิกตเวทินในพระบรมราชูปถัมภ์อีกด้วย นอกจากนี้ท่านทั้งสองได้ดำรงตำแหน่งในหน้าที่ประธานของมูลนิธิและสมาคมต่างๆ ไม่ว่าในด้านวิชาการและสังคมสงเคราะห์อีกมากมาย และงานที่ท่านทั้งสองไม่เคยขาด โดยถือเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องมาร่วมงานคือ งานวันคล้ายวันสถาปนาคณะ Karusart Chula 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 Ch